รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
หมอลำดีมาถึงแล้ว มาเอาแนวมันไปไวมาเอาในมันไปวาน มาเอาแนวขี้คานไปไวถ้าตื่นสวย กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมนะครับนายวุฒิชัยไพโสภานะฮะ มาอีกแล้วครับพอกันอีกแล้วนะครับในรายการ อีสานพาย่าวผู้บ่าวพาเลาะมือนี้ สิมาส่วน นะครับกินข้าวแลงคือเก่านะครับ เสมอคือเก่านะครับ มีเมนูมาหลากหลายนะครับ ไปซื้อจากร้านอาหารมานะครับ เป็นแนวอีสานดาริ่งนะครับ ขาดบ่ได้นะครับ อันนี้ก้อยนะครับก้อยขม อ่าขาดบ่ได้ครับตำบักหุ่งนะครับผัก นี่นะครับไปได้ผักเกษตรคางหัวนะครับคางหัว เอ่อคางหัวแถวนี้นะครับ แถวสวนผักแถวนี้นะครับคางหัวนะครับ ไปขอเขาเจ้ามานะบ่ต้องบ่ได้ซื้อนะครับยอดอ่อนๆนะครับ ที่สำคัญบ่ได้นะครับ ขาดบ่ได้คือแจวแจวบองคือเก่านะครับสูตรตำรับนะฮะ มื้อนี้ก็เลย มีโอกาสสิ ได้มากินนะครับ มามาพี่น้องนะครับ ข้าวเหนียวอ่อนๆนะครับ มาเป็นถุงนะฮะ <coughs> ตำบักหุ่งก่อนนะครับผม โอ้ย เนี่ย คักบ่ อืม อืม น้ำผักเกษตรอ่อนๆ จ้ำแก้วก็คือ แก้วบอง สูตรตำตำรับ ได้ท่องดี คุยครับไม่ต้องจำมาคุยเลย อืม สุดยอด กินแบบบ้านๆนะครับใส่มือ อ่า ก้อยเนื้อของผมครับ อืม โอเคครับ แต่ว่าใช้ได้ครับร้านนี้ อืม สุดยอดเลย ผมตำปูปลาร้าครับโอเค อืม อืม คุยแจวครับยังไงครับ คุณอยากได้ก็สั่งเลยผม ติดต่อมาเลยครับ มาอยู่ทางเฟซ ทางไลน์ ครับ ติดต่อมาครับ ราคาบ่แพง น้ำพริก น้ำพริกในห้องดีครับ สูตรตำรับ อืม ตำบักหุ่งนี่โอเคเลยครับ อืม มะเขือเทศยอดอ่อนๆ แต่เผ็ดก็ต้องนี่ครับ แก้เผ็ดโดยดีแล้วเนี่ย โอ้ อาหารสิงโตครับ ก้อยเนื้อ อืม อืม ผ่านไปหลายแก้ว คนอีสานเฮา เวลากินข้าวกินน้ำ ขาดไม่ได้สองอย่างนะ แก้วกับ ผัก ขาดไม่ได้ครับ มันเป็นของคู่กัน มันจะกับข้าวมันไม่ผัก มันไม่แก้วมัน มันขาดรสชาติไปเลยพี่น้อง อืม ใส่ผักกระเฉดมากกับหมกใหญ่ โอ้ ต้องคุย คุย ตำบักหุ่ง อืม น่ะ ก้อย หมูขม บักพริกโดดกระเทียมโดด โอ้ อืม แซ่บๆครับแซ่บๆแก้วเนี่ย ซื้อรสเผ็ดน้อยหน่อย กินแก้ว ถ้าว่าเผ็ดเนี่ยเพราะมันเป็นแก้วครับ ต้องเผ็ด เข้าคำ สำหรับ คนอีสานเฮา อืม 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 หรือว่าใส่ได้ ขมลำ โอ้สุดยอด ยอดผักเกษตรอ่อนเนี่ย อืม คุยข้ามแก้วนี่ครับ กินเมียงก็ได้แก้ว แก้วพวกนึงเอาผักมามันต้องมีกับมีผักมีมะเขือก็โอเคแล้วครับพี่น้อง คือเป็นว่าเป็นอาหารเลิศรสของแก้วฮะ ทำยังไงฮะก้อย อืม อย่าลืมนะครับ สนใจแก้ว ต้องการสินค้า ทักมาได้เลยครับผม ตามเพจอีสานพาย่าวผู้บ่าวพาเลาะ หรือช่อง YouTube อีสานพาย่าวผู้บ่าวพาเลาะนะฮะ หรือจะพิมพ์ซื้อ ผมนะครับ ช่อง YouTube ช่องเพจ Facebook ก็ได้ครับวุฒิชัยไพโสภานะครับที่ขึ้นมาเลยนะครับค้นหา ในช่อง YouTube ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับ ก็จะ มีคลิป แนวกินแซ่บๆมาสู่เบิงนะครับหรือไปเยี่ยมเยี่ยม ร้านอาหารต่างๆนะครับเหมือนเดิมนะครับทำบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับรายการอีสานพาเลาะอีสานพาย่าวผู้บ่าวพาเลาะก็คือสิพาไปเลาะ หม่องใดมีการเกษตรหม่องใดมีเศรษฐกิจพอเพียงผมก็เป็นคนมักเบิงแนว แนวอีสานบ้านเฮานะครับ อ่ะกินข้าวต่อนะ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับพี่น้องนะครับบอกบอกต่อๆกันไป อืม ก็ ขอบคุณนะครับ สำหรับพี่น้องที่ติดตามมาแล้วนะครับ ช่วงนี้มันก็โควิด มีเวลาผมก็จะหาความรู้หาคลิปหาหยังให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ <coughs> สนใจสินค้าแจ่วบอง นายทองดีก็ติดต่อมาได้ครับ แล้วก็ฝากกดแลกกดแชร์กดไลค์บอกต่อๆกันไปด้วยพี่น้องครับ ครับสุดท้ายให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับ สวัสดีครับ